สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูลาบหมูที่แสนจะแซ่บบอกได้เลยว่าอร่อยได้ไม่ยาก สูตรเจ๊เนี่ยทำง่ายและอีสานแท้แน่นอนค่ะ ใครที่พร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วมาทำตามเจ๊กันได้เลย เริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป ปิดฝารอให้น้ำเดือด ตอนนี้เนี่ยใช้ไฟกลางนะคะทุกคน เปิดฝาออกใส่ตะไคร้และใบมะกรูดลงไป นำหนังหมูไส้หมูและตับหมูลงไปต้มค่ะ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เปิดฝาออกแล้วคนให้สุกทั่วกันค่ะ การใส่ตะไคร้และใบมะกรูดลงไปจะช่วยดับกลิ่นคาวของเครื่องในได้ดีค่ะ ต่อไปก็นำพริกแดงจินดาทั้งเขียวและแดง มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆให้เท่ากันค่ะ ต่อไปเป็นหอมแดงมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน แล้วนำไปพักไว้ค่ะ นำกระเทียมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดเท่ากัน นำใบมะกรูดพับครึ่งแล้วซอยให้ใบมะกรูดเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆ นำผักชีฝรั่งมาหั่นแบ่งเป็น2ส่วนแล้วซอยเป็นชิ้นเล็กเท่าๆกันค่ะ นำใบสะระแหน่มาหั่นในส่วนของก้านสะระแหน่ทิ้ง แล้วซอยเป็นชิ้นเล็กให้เท่าๆกันค่ะ นำต้นหอมมาหั่นแบ่งเป็น2ส่วนซอยให้เป็นท่อนเท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำมะนาวมาหั่นเอาแต่ในส่วนของเนื้อมะนาวแล้วเอาแกนกลางทิ้งไปค่ะ ต่อไปนำหนังหมูที่เราได้ต้มไว้มาหั่นเป็นเส้นแนวยาว ชอบมากชอบน้อยเนี่ยก็เอาที่ทุกคนสะดวกกันเลยนะ ต่อไปเป็นตับหมูค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นบางพอดีคำ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้กับหนังหมูก่อน ต่อไปเป็นไส้หมูค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ส่วนนี้เนี่ยสามีเจชอบมาก ก็เอาใจสามีกันสักหน่อย เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้กับตับและหนังค่ะ ต่อไปมาลวนหมูสับกันเลยค่ะ ใส่น้ำซุปที่เราต้มเครื่องในเมื่อกี้ลงไป ตามด้วยเกลือและใส่หมูสับลงไปค่ะ ลวนให้หมูสับสุก เมื่อหมูสับสุกแล้วเนี่ยก็ยกออกจากเตาค่ะต่อไปมาขั้นตอนการทำลาบหมูกันเลยค่ะ นำเครื่องในและหนังหมูใส่ลงไปในหม้อที่เราลวนหมูสับค่ะ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว ตามด้วยข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้หมูสับและเครื่องในเนี่ยโดนทั้งพริกป่นและข้าวคั่วดีเลยจากนั้นก็ใส่วัตถุดิบที่เราได้หั่นเตรียมไว้แล้วลงไป แล้วคลุกเคล้าให้ทั้งหมดเนี่ยเข้ากันอีกครั้งค่ะ กลิ่นผักและกลิ่นข้าวคั่วเนี่ยหอมเข้าจมูกเจมากเลย เจทำไปก็น้ำลายไหลไปด้วยค่ะ น่าทานมาก เมื่อเสร็จแล้วก็ตักใส่จานที่เราได้เตรียมผักไว้ทานคู่ ใครที่ชอบเมนูลาบแบบเจเนี่ยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะครบรสลงตัวมากเลยทีเดียว ยิ่งถ้าได้ทานกับผักสดๆและข้าวเหนียวร้อนๆนี่คือแซ่บอีหลีเด้อค่ะ อย่ารอช้าจัดตามเจกันโลด ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ